สวัสดีครับผมสายดนตรี music ครับยังอยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อนะครับผม ตัวต่อไปกันเลยผมได้ เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง Topsolid สวยๆมาฝากอีกตัว ตัวนี้มันจะได้มาพร้อมกับ กล่องใบนี้เลยนะ อันนี้มันเป็นกล่องเคส กระดาษแข็งนะครับผมอ่าเนี่ยมันมาคู่กันเลย เดี๋ยวผมให้ไปกับใบนี้ไปเลย ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ว่า เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง Topsolid ตัวที่สองนะครับผม ตัวแรกกับตัวนี้มันคนละตัวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวกีตาร์กันเลยนะครับ อ่า อันนี้คือกล่องข้างในใส่พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่า ตามนี้เลย เดี๋ยวผมให้กล่องใบนี้ไปเลย ตอนแรกก็ว่าจะขายแยกแต่ไม่เอาดีกว่า แถมไปให้ แถมไปให้เลยดีกว่า โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับผม สวย เอ่อ กีตาร์ แต่ละตัวมันจะตำหนิจะแตกต่างกันไป เล่นมือสองต้องมีริ้วรอยบ้างเป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผม ถ้าใครไม่อยากให้มีริ้วรอยเลย ผมแนะนำให้หามือหนึ่งเล่นได้เลยนะครับผม โอเค ตัวนี้ เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ตัวที่สองนะครับผม Made in Japan ตัวนี้ผลิตที่ประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เป็นหน้าไม้ Sitka Spruce Topsolid นะครับ ข้างหน้า ข้างหลังก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับ สวย ตัวนี้สวยเลยนะครับโอเค เดี๋ยวให้ดู เอ้ย เดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันดีกว่า อ่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นปิกแป๊บหนึ่ง <laughs> หาปิกก่อน อ่า มาแล้ว จริงๆ เอ็ม วี เจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่ะ มันเป็นรุ่นที่หลายท่านนิยมเล่นกันเยอะนะ ส่วนใหญ่คนที่สะสมกีตาร์เขาก็หากันเยอะนะ เพราะว่าที่สำคัญมันมันคือ Topsolid ด้วยนะครับผม เป็นซีรีส์จากกะนะครับ โอเค พอดีเล็บยาว <laughs> เล็บยาว อยู่ที่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ คือคุณภาพเสียงของ Topsolid อ่ะมันจะช่วยให้เรื่องเสียงค่อนข้างที่จะแน่นเบสหนักหนักนะครับผมอะไรพวกนี้ ตัวนี้ผมขึ้นเป็นสาย Gibson เบอร์สิบให้นะ ลูกค้าจะเอาไปใช้พวกสายเบอร์สิบเอ็ด สิบสองก็ได้ แต่จริงๆไม่ต้องใช้ถึงเบอร์สิบสองหรอกเพราะกีตาร์เก่า จริงๆมันก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเค อ่า ตัวนี้ผมขึ้นเป็นสาย Gibson เบอร์สิบให้นะครับผม อ่า สเปคคร่าวๆก็ตามที่ผมแจ้งไปให้เมื่อกี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพของกีตาร์กันก่อน คือจริงๆตัวนี้สภาพดีมากๆเลย สภาพสวยเลย อ่า ผมไล่จาก อ่า ตรงหัวก่อนละกันนะครับผม อ่า ลูก อ่า ลูกค้าดูตามนี้เลย โลโก้ยังเหลือสวยอยู่นะครับผม สวยนะครับ โอเค ข้างหลังก็ อ่ะ ลูกบิดเดิมๆ คอค่อนข้างที่จะ สวยเลยนะครับผม ไม่มีตำหนิเลย อาจจะเป็นพวกฝุ่นเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวผมเช็ดให้ไม่เป็นไรตรงนี้ โอเค ข้างหลังเป็นมะฮอกกานี พวกรอยข้อต่อ อ๋อ ไม่เป็นไร อันนี้คือรอยข้อต่อนะ เนี่ยเนี่ย อ่า แบบเนี้ยมันคือรอยข้อต่อนะครับผม ลูกค้าบางท่านนะครับผม ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับผม คิดว่ากีตาร์ซ่อมมา ไม่ใช่นะครับผม มันคือรอยข้อต่อของกีตาร์นะครับผม ทุกตัวมันต้องมีรอยข้อต่อ บาง บางตัวมันจะเป็นฝ้าจับเลย ฝ้าขึ้นเลย แล้วหาว่ากีตาร์ซ่อมมา อันนี้ไม่ใช่นะครับผม อ่า ลูกค้าเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ โอเค นอกนั้นสวยหมดเลยครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม อ่า ตัวเนี้ยสวยเลย ราคาอยู่ที่ผมให้ไปราคาเท่ากันเลย หกพันเจ็ดร้อย บาท ผมให้ไปกับเคสใบนี้ไปเลยนะ อ่า ค่าจะส่งก็เหมือนเดิม ค่าจะส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เก็บปลายทางค่าส่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทาง มัดจำ ห้าร้อย บาท ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทาง ผมให้สำหรับคนที่พร้อมมัดจำแล้วก็พร้อมโอนเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าปากเปล่าไม่ขอรับนะครับผม นัดจะมาดูของวันนั้นวันนี้ไม่เอานะครับผม <laughs> ไม่เอานะครับผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนแล้วก็พร้อมมัดจำเท่านั้นนะครับผม โอเค รายละเอียดก็ตามที่ผมลงไว้ให้เลย ถ้าเจอในเพจในกลุ่มลูกค้าทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าสนใจพร้อมที่จะซื้อจริงๆ ทักแชทได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผม ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้นะครับ ฝากด้วยนะ Topsolid รุ่นนี้น่าเล่นมาก โอเค ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ